หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ปลาน้องวิงพ่อแบงค์เจอ ตัวอะไรนุ่น พี่บายไปแล้วบิงลุกเลย ไปบิงเร็ว อุ้ยอุดอุด อุดอุดตัวเล็ก โอ้โหโห บิงเอ้า บิงใส่บิงใส่ ใส่ โอ้เก่งเก่งบิงเก่ง โอ้บิงเก่งบิงเก่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนตัวเรา เก่งลูกเก่งเก่งลูกเก่งเก่งหมดแล้วบิง บิงนี่ดูของพ่อยังอยู่ โอ้ของบิงใกล้หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วอ่ะหมดแล้วอีกไหนนิดนึง
เนื้อเอาเหรอเนื้อเอาของพ่อเหรอ ลูบหัวได้เนี่ยลูบหัวได้ ใช่ลูบหัวได้ใช่ลูบหัวได้บิง
แย่งกัน
แม่ใบเขาอยากเลี้ยงอันนี้
เขาอยากเลี้ยง น่ารัก น่ารักมากเลย
ตัวละพันแปดหรอครับ ไปเลี้ยงบ้านใหม่ไบร์ท ไบร์ทไบร์ทตัวนี้น่ารักไหม หูเล็กจิ๊ดเดียวเองใช่ ไปเดินต่อไปเรื่อยๆดูซิมีอะไรอีก อุ้ยมีกองไฟด้วย ร้อนสิตอนตอนไบร์ทโตอ่ะไบร์ทต้องไปเล่นก่อกองไฟกับเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยนะเขาจะนั่งรวมกันอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ การแสดงก่อกองไฟร้อนเหรอ ร้อนไหม อ่าเจ้าตัวใหญ่อยู่นี่ เจ้าตัวโต เขาเป็นเขาบอกว่าเป็นคาปิบาร่าตัวดังเลยนะ ใช่ ไปตรงกลางเลยไปตรงกลาง
หนูแขนสั้น แม่หนูแขนสั้น
โอ้ยทุกคนทุกคนดูมือพ่อ ดูมือพ่อ บิ๊กบิ๊กถือไหม บิ๊กเอาไปตัวหนึ่งช่วยพ่อตัวหนึ่ง บิ๊กบิ๊กจับตรงไหล่พ่อ โอ้ยโอ้ยเกือบติ่งหูพ่อระวังระวังมันจับนะ อ่ะถือ บิ๊กถือไหมกล้าถือไหม ถือแน่นๆแล้วแกล้งแกล้งทำเงี้ยเดี๋ยวมันมา มาแล้วมาแล้วบิ๊ก ไปเดินดูใกล้ๆได้เขาเขาเขาไม่มาแล้วลูกเพราะว่าหมดแล้ว นี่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 อันนี้ตัวอะไรครับ mango monitor ทำไมเขาชื่อ mango อ่ะไบร์ทตัวนี้ชื่อแมงโก้ ใช่ไหมอ๋อแมงโกรฟแมงโกรฟ ส่วนตัวนี้นะครับชื่อ บูทังบูทังบิงบูทังอุ้ยบิงอยากจูบเขาบิงบิงจูบบูทังเหรอบิงอู้อู้ อู้ อู้ แม่ใหญ่มาก ดูดิเขานอนเอาหัวเข้าเหมือนเขามีบ้านบ้านให้หัวเขาเลยเนาะ ตัวนี้สีสวยมากนี่งูคอน
นี่น่ารักอ่ะ
งู ทุกคนเขาเรียกว่างูข้าวโพด
พ่อดูนั่นดิ
บายดูสิงูข้าวโพด
นั่นน่ะ
ใช่ไหมมันแปลว่างูข้าวโพด ไหนหัวเขาอยู่ไหน
เขาเนี่ยไหน
อุ้ยหัวเขาเล็กจิดเดียวเองงูคอนครับทุกคนเจอยังเจอนกกระตั้วยังนี่ครับทุกคนนกกระตั้ว
ตัวนั้นเหรอตัว
นก นกนกกระตั้วเป็นสีขาวนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่นกกระตั้ว นกกระตั้วเขาจะร้องเสียงดังฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล นกกระตั้วครับทุกคนนกกระตั้ว นกกระตั้วน่ารักมากอุ้ยไบเจอไบเจอตัวอะไรตัวอะไรอ่ะนกฮูกนกฮูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวเขาหมุนได้ โอ้หัวเขาหมุนได้ครับทุกคน ไบร์ทรู้ไหมทำไมหัวเขาหมุนได้ เพราะว่านกฮูกเขาขยับตาไม่ได้ขยับตาซ้ายขวาไม่ได้เขาใช้วิธีการหมุนคอแทน
เฮ้ยพ่อมันเต้น
เต้นเหรอนกแก้วเต้นเหรอไหนไหนพอดูสิ
มองนะ
ไปดูซิอยากดูอะไรอีก ไบร์ทชอบโซนนี้เหรอ น้องไบร์ทเขาน่าจะชอบสองตัวนี้นะแต่ว่าข้างในเนี้ยเขาจะเป็นโซนอินเดียแดงเราเข้าไปดูกันว่ามีมีหมีไหม มีหมีไหมทุกคน หมีอยู่ข้างในนี้ ไปเดี๋ยวพ่อพาไปดูหมี ข้างในนี้นะครับเขาจะเป็นตุ๊กตาหมีแต่ว่าเป็นหมีแบบแบบประเทศอินเดียเลยนะอินเดียแดงนี่ไงเป็นหมีน่ากลัวบิง อุ้ยทุกคนดูตาสิ โอ้ตาหมีแบบน่ากลัวมากอุ้ยบิงบิงบิงจับเหรอโอ้ เขาเป็นเผ่าอินเดียแดงเขาจะชอบแขวนแบบนี้ดูสิเขาชอบแขวนแบบนี้ให้ทั่วตัวเลย
แต่ว่าแมวมันกัด
ใช่แล้วดูเขามีอาวุธด้วยนะเห็นอาวุธไหมนี่อาวุธของเขา โอ้ดูผมสิครับ แบบนี้เลย ว่าไงครับ ข้างในนี้เย็นเหรอ เป็นก่อกองไฟมันไม่ร้อนเหรอไหนอ๋อเขาเป็นไฟปลอมข้างในมีพัดลมเด็กๆเขาบอกว่ามีให้อาหารม้าด้วยไปเราไปหาม้ากันอ่ะไบร์ทไปจ่ายตังค์หน่อยให้อาหารม้าม้าเริ่มหิวแล้วไบร์ท ไปเราไปหาม้ากันที่นี่มีม้าสองแบบนะมีทั้งม้ากับแพะ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าแพะพันจิ๋ว แองโกลานี่นี่นี่แพะมาแล้วเดี๋ยวเราให้แพะกินกัน พ่อพ่อพ่อยังไม่ได้หยิบเลยอ่ะ
ไปเลยอ่ะ
อุ้ยเขากินเก่งเขากินจากในนี้ก็ได้อุ้ยล่วงล่วง อันเดียวอันเดียวอันเดียวโอ้บิง ลิ้นเขายาวมากไปไปหาม้ากันม้าอยู่นี่ม้าอยู่นี่ นี่ตรงนี้ อุ้ยบิงไปผมยาวมาก โอ้ผมยาวมาก อืม นะผมเขายาวไหมบายบายบายชอบตัวนี้เหรอเป็นยูนิคอร์นเลยป้ายชื่อเขาอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง
มาจิ๋ว
ม้าจิ๋ว mini min miniature American horse American horse ไหนไหนไหนโอ้ยดูปากเขาสิดูปากเขาสิบิงบิงทำอะไรอย่างนั้นล่ะบิงแกล้งให้เขาอ้าปากเงี้ยเดี๋ยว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 บิงจะทำให้หมาอ้าปากนะครับดูดิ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยบิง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 ทำให้ดูหน่อย เก่งมากน้องบิง <laughs> โอเค แม่ดูเขาแพะเขาสิ เขาแพะเขาเพลินเขาชอบให้จับเขา จริงดูดิ เอ้า เหมือนแมวอะเขานิ่งทุกตัวเลย นี่แม่นิ่งหมดเลย เขาเพลินเขาเหมือนเกาค้างอะ จริงเขาชอบให้บิงเกาใช่ไหมบิง โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเขาหลับอะแม่ แม่ แม่ดูหน้าเขาสิ หน้าเขาฟินน่ะ ทุกคนเรามาเกาคางให้แพะแล้วแพะฟินครับ แพะจะหลับแล้ว ดูสิน้องบิงน้องไบร์ทเขาลูบเขาแพะตรงนี้นะครับเขาจะมีเขาอยู่เวลาเราลูบแล้วเขาจะนิ่งมากเขาไม่ไปไหนเลยอะหน้าตาเขาฟินมากครับทุกคนน้องบิงน้องไบร์ทหันมาดูหน่อยเขาทำหน้ายังไงแพะทำหน้ายังไง เนี่ยแพะเขาทำหน้าเหมือนพี่ไบร์ทเลยอะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะเราเจอกันใหม่นะไปนอนได้ลูกไปนอนง่วงก็ไปนอน ทุกคน ง่วงก็ไปนอน ง่วงหรือว่ายังไง แม่ง่วงก็ไปนอนใช่ไหม โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย